โอ้
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม วันนี้พวกผมอยู่ที่สวนพุทธนะครับ แล้ว ผมอองโก แล้วผมก็อยู่กับ
โอ๊ตนะครับผม ไม่ได้เจอกันนานสำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่ก็คิดถึงทุกคนนะฮะอันนี้ก็พี่วันนี้หยุดงานพี่เขาก็เลยมาเล่นด้วย คิดถึงเหมือนกันคิดถึงทุกคนเลยแบบอยากให้เล่นด้วยกันเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้ก็มาเหลือกันแค่สองคน วันนี้พี่ก็มาจากเอ่อจากไหนนะ
ลาดพร้าว
ลาดพร้าวครับที่ผมอยู่ ก็เกือบเกือบนครปฐมเหมือนกันแล้วก็มาเล่นด้วยกันวันนี้มาดูว่าจะสนุกแค่ไหนไป
ดูกันเลย
รอบนี้กลายเป็นคนแบ็คไม่สูงเหมือนพอลงแล้วมันก็ฟาด
เออลองสปีก Yeah. Oh no.
อะไรวะ
Oh.
ไม่ได้ถ่ายนานแล้ว <laughs> อุ้ยอ่า โอ้โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ย go to sleep <laughs> ไม่ค่อยได้เห็นบ่อย บางบาง
จ๊ะเอ๋ เป็นไงบ้าง
สนุกฮะแต่วันนี้เฟลกันทั้งคู่เลย
หาที่เล่นมาทั้งวันเหนื่อยด้วย มันก็เฟล
คลิปหน้าผมจะไป หาทุกคนที่ ที่สวนลมใช่กรุงเทพชิดลมหรือแถวไหนก็ได้ที่ทุกคนเพื่อนเพื่อนอยู่
กรุงเทพมหานคร
เพราะว่าแถวนี้มันก็ มันไม่มีที่เล่นนะ <laughs> วันนี้หากันมาทั้งวันแล้วก็เหมือนบรรยากาศมันไม่ค่อยดีด้วยวันนี้
เฟล เฟล
เฟลกันเฟลกันทั้งคู่เลย
ต้องทำใจ
ผมก็เฟลเหมือนกันคลิปนี้ก็จะถ้า
นิดนึง
ถ้าได้ลงนะฮะก็อาจจะนิดนึงฮะไม่ค่อยได้โหดเธอที่อะไรมากมายธรรมดาธรรมดา
ก็ตามนั้นแหละ บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้า